สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับติวเตอร์แบงค์นะครับก็จากคณะวิศวะจุฬานะครับ วันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบของวิชาสามัญคณิตศาสตร์หนึ่งนะครับในปีของธันวาห้าแปดนะครับ ข้อนี้นะครับบอกว่าให้ลำดับของ an นะครับคือตัวของ integrate ตัวนี้นะครับ แล้วเขาถามค่าของซิกมานะครับ an ส่วน n นะครับมีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ ซึ่งโจทย์ก็ให้ choice มานะครับ วิธีทำตอนแรกนะครับหลักการ keyword ของข้อนี้ก็คือเราเปลี่ยน an นะครับให้อยู่ในเทอมของ n ก่อนนะครับโดยการ integrate ตัวนี้นะครับ ซึ่ง integrate ตัว หนึ่ง ส่วน x กำลังสองเนี่ยได้ลบหนึ่งส่วน x นะครับ แทนค่าขอบเขตนะครับตั้งแต่ n นะครับถึงตัวของ n ส่วน n บวกสองหารสองนะครับ ต่อมานะครับก็แทนค่าขอบเขตนะครับ ตัวลบกับลบเนี่ยข้างหลังมันจะเป็น หนึ่ง ตัวบวกนะครับ แล้วก็ลบกับตัวของกลับเศษเป็นส่วนนะครับโอเค ตัวของ สอง ส่วน n คูณ n บวกสองเนี่ยเราสามารถแยกให้เป็น ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยถ้าสมมุติเราแยก สอง ตัวเนี้ยเป็นไอตัว n เนี่ยออกเป็นพจน์หนึ่งแล้วก็ตัว n บวกสองเนี่ยออกเป็นพจน์หนึ่งมันจะได้ตัดตัวนี้นะครับ ก็ทำเป็น partial fraction นะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็คูณตัวของ n คูณ n บวกสองทั้งสมการนะครับ จะได้ตัวนี้นะครับ ต่อมาผมก็ทำการแทนค่านะครับ แทนค่า n เป็นลบสองนะครับ ก็ตัวนี้จะหายนะครับ จะได้ b เป็นลบหนึ่งนะครับ แทนค่า n เป็นศูนย์ตัวนี้จะหายจะได้ค่า a นะครับ ก็ตอนนี้เราได้ค่าออกมาแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าสมมุติเรากระจายลบเข้าไปเนี่ย ตัวของหนึ่งส่วน n ก็ตัดกันนะครับ ก็จะเหลือตัวของ หนึ่ง ส่วน n บวกสองนะครับโอเค ตอนนี้เราได้ลำดับของเราออกมาแล้วนะครับ ก็คือ an เนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วน n บวกสองนะครับโอเค ต่อมาโจทย์ถามค่าของซิกมาของ an ส่วน n นะครับ ก็แค่เอา หนึ่ง ส่วน n ไปคูณนะครับ ได้ตัวนี้ทำนองเดียวกันครับ ก็ทำเหมือนกันเพื่อแบ่งเป็น สอง พจน์ จะได้ทำเหมือนเป็นอนุกรมที่มันแยกเป็น สอง พจน์นะครับแล้วก็ตัดกันนะครับโอเค ก็เหมือนเดิมคูณตัวของ n คูณ n บวกสองไปนะครับ ก็จะได้ค่าของตัว ตัว n บวกสองนะครับบวก nd นะครับ แทนค่าเหมือนเดิมครับ แทนค่าลบสองให้ตัวนี้หายนะครับ ก็จะได้ d ออกมาคือลบหนึ่งส่วนสองนะครับ แทนค่าศูนย์ตัวนี้หายนะครับ ก็จะได้ค่า c ออกมานะครับ โอเค ทีนี้ก็เอามาแทนค่านะครับ เอาตัวของ c กับ d เนี่ยมาแทนค่าในนี้นะครับโอเค ทีนี้ก็แค่กระจายพจน์ครับแทน n เป็นหนึ่งนะครับ ของพจน์แรกก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองลบกับหนึ่งส่วนด้วยหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามคูณสองเป็นหกนะครับทำนองเดียวกันทำกับพจน์สองก็เป็นสี่นะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปดนะครับ บวกตัวที่สามนะครับ ก็คือหนึ่งส่วนหกลบหนึ่งส่วนสิบนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ตัวหนึ่งส่วนหกตรงเนี้ยมันตัดกับตัวนี้ถูกไหมครับ ต่อมาถ้าสมมุติเราทำเป็นพจน์ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งส่วนแปดใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันก็ตัดกับหนึ่งส่วนแปดในพจน์ต่อไปนะครับ ต่อมาถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งส่วนสิบก็ตัดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือพจน์ของตัวหนึ่งส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ ก็คือสามส่วนสี่นั่นเองครับ ก็ตอบ choice ข้อที่สามนะครับ ก็จบข้อนี้นะครับ ไม่ยากมากนะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้นะก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามใต้คลิปนะผมตอบทุกเม้นต์ตอบทุกคำถามอยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ